รู้ไหมครับว่าคนที่ระลึกชาติได้เนี่ยมีอยู่ทั่วโลกเลย แล้วก็มีการศึกษาวิจัยรวบรวมคนที่ระลึกชาติได้มากกว่า 5,000 คนเนี่ยนะครับเอาไว้ด้วยทำให้คำสอนและความเชื่อของศาสนาพุทธเนี่ยนะครับกำลังจะได้รับการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ว่ามันอาจจะเป็นจริงก็ได้ ไอน์สไตน์เคยพูดไว้นะครับ ถ้ามีศาสนาที่จะสามารถรับมือความต้องการของวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ได้เนี่ย ก็น่าจะเป็นศาสนาพุทธเท่านั้น หมายความว่าศาสนาพุทธเนี่ยอาจจะมีเหตุผลรองรับสำหรับทฤษฎีวิทยาศาสตร์ต่างๆ และท่านนี้นะครับคือศาสตราจารย์เอียนสตีเวนสันนะครับ เขาได้ทำการวิจัยเกี่ยวกับการระลึกชาติการกลับชาติมาเกิดเนี่ยใช้เวลากว่า 47 ปีในการรวบรวมข้อมูล ศาสตราจารย์ท่านนี้นะครับเป็นนายแพทย์ด้วย นายแพทย์คนนี้นะครับเขาได้ทำการวิจัยเริ่มต้นปี 2503 นะครับ โดยการเดินทางไปพบกับคนที่สามารถระลึกชาติจำชาติก่อนได้ จากหลากหลายประเทศทั่วโลกหลากหลายสัญชาติ แล้วก็แตกต่างศาสนาด้วย รวมทั้งประเทศไทยด้วยนะครับ โดยเขาเนี่ยได้เงินทุนจากนักธุรกิจคนหนึ่งที่เป็นคนคิดค้นเครื่องซีร็อกซ์เนี่ย คนนี้เขาก็ได้มอบเงินทุนงานวิจัยนี้ทำให้งานวิจัยนี้ได้ทำการวิจัยต่อมาเรื่อยๆต่อมาเรื่อยๆ จนกระทั่งปี 2507 นะครับ งานวิจัยก็ได้ตีพิมพ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ทำให้นักวิทยาศาสตร์หลายคนเนี่ยยอมรับงานวิจัยนี้ แต่งานวิจัยนี้มันดันไปขัดกับหลักคำสอนของศาสนาอื่นๆนะครับทำให้พวกคนที่อยู่ในศาสนาคริสต์อิสลามยิวหรืออะไรพวกนี้ที่ไม่เชื่อการกลับมาเกิดใหม่เนี่ยตราหน้าเขาว่าเป็นพวกนอกรีต ศาสตราจารย์เอียนนะครับเขาบอกว่ากระบวนการมีชีวิตตั้งแต่เกิดจนตายและตายจนไปเกิดใหม่เนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นไปตามกระบวนการที่ศาสนาต่างๆเขาสอนไว้ก็ได้อันนี้ศาสตราจารย์เอียนเขาบอกไว้ และศาสตราจารย์เอียนคนนี้นะครับในที่สุดเขาก็เชื่อว่าชีวิตหลังความตายมีอยู่จริงโลกหลังความตายมีนะครับเวรกรรมเนี่ยมีอยู่จริงทั้งที่ก่อนหน้านี้ในศาสนาคริสต์ที่เขาอยู่เนี่ยปลูกฝังว่าเรื่องพวกนี้มันไม่ใช่ความจริง แล้วงานวิจัยนี้มีประโยชน์อะไรนะครับ เขาได้นำไปใช้ประโยชน์ในการแพทย์ในการรักษาโรคเกี่ยวกับทางจิต เช่นโรคโฟเบียนะครับ การกลัวกลัวน้ำกลัวรูกลัวที่แคบกลัวที่สูงอะไรพวกนี้นะครับ บางกรณีความกลัวพวกนี้อาจจะเกิดมาจาก ความทรงจำเลวร้ายในอดีตชาตินะครับ ว่าสมมติตัวเองตกน้ำตายเกิดมาใหม่ก็เลยกลัวน้ำอะไรแบบนี้ และถ้าสามารถพิสูจน์ได้ว่าการกลับชาติมาเกิดการระลึกชาติเนี่ยมีอยู่จริงนะคะ อันนี้คิดเองนะ ถ้าสมมติว่ามันมีอยู่จริงแล้วเราจะสามารถใช้ข้อมูลเนี้ยมาร่วมในการวินิจฉัยโรคที่เกิดกับตัวเราในปัจจุบันก็ได้นะฮะ อันนี้ทางการแพทย์คิดเองนะ แต่ปัจจุบันล่าสุดนะครับ หลังจากที่ฝรั่งเนี่ยเขาไม่เคยเชื่อเรื่องอะไรพวกนี้เลยนะครับ มีข้อมูลมากมายมาฝรั่งก็เริ่มเปิดใจแล้วก็เริ่มสนใจมากขึ้นนะครับ สนใจในมิติที่ 6 การสื่อสารโทรจิตหรืออะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ จนรวมเป็นวิชาที่ชื่อว่าปรจิตวิทยานะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเอาวิชาปรจิตวิทยาเนี่ยมาเล่าให้ฟังกันอย่าลืมกดติดตามนะครับ ใครมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับการระลึกชาติ ใครที่จำชาติก่อนๆของตัวเองได้ก็กดคอมเมนต์ไว้เลยนะครับ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย